Short Update นะครับ Short Update วันนี้เป็นเรื่องของ NETA อีกแล้วนะ แต่ว่าคราวนี้เป็นเรื่องของ ผู้บริโภคครับ ทางสภาผู้บริโภคเนี่ยเขาเตรียมฟ้องคดีแบบกลุ่ม หรือเรียกว่า class action นั่นเองนะ ก็คือว่ารวมกัน ฟ้องนะครับกับ NETA ค่ายรถไฟฟ้าของจีนหลังถูกผู้ใช้กว่า 220 รายร้องเรียน หลากหลายปัญหาครับ ตั้งแต่ยังไม่ได้ป้ายขาวนะ CPU เสีย ศูนย์บริการปิด หรือว่ารออะไหล่อย่างยาวนานนะ ก็คาดว่าจะเริ่มฟ้องในสิงหาคมนี้ อันนี้ก็เกิดขึ้นจากเหตุการณ์ที่บริษัทแม่ในจีนนะครับ บริษัท Hozon Auto ได้ยื่นขอล้มละลายต่อศาลอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ ซึ่งก็ส่งผลกระทบต่อ เนต้าในหลาย ๆ ประเทศรวมถึงประเทศไทยด้วยแม้ว่าเนต้าไทยเนี่ยจะออกมาแจ้งว่าอยู่ระหว่างการฟื้นฟูกิจการก็ตามนะ แต่ว่าก็ยังต้อง พิสูจน์กันต่อนะครับว่าจะสามารถเยียวยา ได้หรือเปล่า เพราะล่าสุดเห็นบอกว่าขายราคาเงินสดเนี่ยอยู่ 250,000 นะ ก็น่ากลัวขึ้นเรื่อยๆนะ ใครที่ตัดสินใจซื้อก็ระมัดระวังหน่อยนะกัน ส่วนใครที่ซื้อไปแล้วก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะครับว่าสามารถหาอะไรมาซ่อมแซมได้นะครับ